สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับผมสแตม Power Ranger Talk Talk นะครับ และในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Power Ranger Legacy War อีกแล้วนะครับผม แล้วในวันนี้นะฮะ ในฐานะที่เป็นวันแมวโลกนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวละครที่ผมจะเลือกใช้นะนั่นก็คือตระกูลสายแมวเพียงตัวเดียวที่ ที่มีนะฮะ ก็คือเซเบอร์ทูไทเกอร์ มันเป็นสัตว์ตระกูลเสือเนาะ ตระกูลเสือสิงโตแมวเนี่ยเป็นสัตว์อยู่ในตระกูลเดียวกันนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีตัวละคร คนไหนที่เป็น อะไรล่ะ ตัวละครที่เป็นพลังแมวไม่เคยมีเนาะ ที่มีเนี่ยก็ใกล้เคียงสุดก็จะเป็นไอ้ เอส พี ดี นะฮะ ตัวของแคทอะ เขาเป็นมนุษย์ดาวแมวนะฮะ เพราะฉะนั้นท่วงท่าที่เขาสู้เนี่ยก็อาจจะคล้ายๆแมว แต่ว่าตัวฝั่งของซูเปอร์เซนไตอ่ะจะเป็นอ่าสวอนนะฮะ จะเป็นหงส์ ก็แปลกดี ก็เลยไม่รู้ว่าเราจะนับเขาเป็นแมวหรือจะเป็นหงส์ดีนะฮะ แต่ว่าผมจะใช้ตัวเซเบอร์ทูไทเกอร์นี่แหละ ก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ โอ้ เจอกับ Dino Fury Green นะฮะ โอ้โห เปิดมาก็เจอเขาใส่ก่อนเลย ไม่เปิดโอกาสให้สวนกลับบ้างเลยเลย โอ้โห อ่า ได้ขึ้นบ้างแล้วนะครับ นี่ นี่แน่ นี่ฮะ เอ้า นึกว่ากันอยู่ โอ้ เรียบร้อยนะครับ เจอฟันไปแล้ว ตัวของทีนี่เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นตัวละครอะไรนะ ตัวละครตัว normal ปกติอ่ะ มันไม่ใช่ตัวที่มี skill หวือหวาอะไร หรือมีท่าโจมตีที่ พิเศษอะไรก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ แต่ถามว่าเขาเก่งไหม เขาก็เก่งนะ จังหวะสวนท่าสวนกลับเขาก็มีเคาน์เตอร์ ก็มีท่าโจมตีธรรมดา ท่าลอยตัวก็มี ก็เรียกว่ามีครบๆเลยนะฮะ ถ้าใช้งานดีๆเนี่ยก็ ไม่ด้อยเลย นะครับ มาเล่าประวัติของทีนี่กันบ้าง ทีนี่นะฮะเขาเป็นลูกครึ่งนะฮะ อ่า ไต้หวันเกาหลีนะครับผม ย้ายมาอยู่ที่ อเมริกานะฮะ แล้วก็มาอยู่ที่แองเจิลโกไฮตอนม สี่นะฮะ เขาอยู่แก๊งเดียวกับเจสัน แซค บิลลี่ แล้วก็คิมเบอร์รี่นะฮะ ของเขาเนี่ยมีการฝึก น่าจะเป็น สองคน ที่มีการฝึกศิลปะการต่อสู้นะฮะ จะมีเจสัน มีทีนี่เนี่ยสองคนนี้เขาเคยฝึก แซคเนี่ยเขา เขาเต้นมาก่อนนะฮะ คิมเบอร์รี่ก็มีการฝึกยิมนาสติก บิลลี่นี่ไม่เคยแตะเลย ถ้าเขาว่าจริงๆคนที่ฝึกการต่อสู้มาก็จะมีแค่เจสันกับทีนี่นะฮะ ก็จะในเรื่องเขาก็จะมี ท่วงท่าที่ดูปราดเปรียว ตามต้นฉบับของซุปเปอร์เซนไต ด้วยนะฮะ เพราะซุปเปอร์เซนไตตัวของ บอยเขาเองก็ ก็พลิ้วนะฮะ เป็นการต่อสู้สายพลิ้วขยับเยอะ มีอะไรบ้าง มี claw counter block ธรรมดา ตัวท่าของเขาส่วนมากก็ใช้พลังไม่เยอะนะฮะ ที่สู้อยู่นี่เป็นคิมเบอร์รี่จากในของ comic นะฮะ เขาจะมีจังหวะที่ ไอ้ ทอมมี่เหมือนจะตายนะฮะ เขาก็เลย ส่งต่อ พลัง ไปให้กับคิมเบอร์รี่แทนในทีวีซีรีส์ไม่มีนะครับฉากนี้ โอ้โห เพระวัง นั่นเนี่ยโดนไปเต็มๆเลยนะฮะ ก็เป็น เนื้อเรื่องใน comic ที่สนุกดีนะฮะ ก็แทบทุกคนสิ น่าจะ แทบทุกคนเลยมั้งที่เคยได้ใช้เกราะ ของ Dragon Shield นะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่อง Dragon Shield ในลงในเพจ ไม่ใช่สิ ลงใน YouTube นะฮะ เพราะว่า Dragon Shield มันมีความอะไรล่ะ คนใส่เนี่ย หลายคนนะฮะ แล้วก็มีเนื้อเรื่องใน comic ด้วยนะ ที่ไปที่มาของ Dragon Shield เนี่ย ซึ่งใน Super Sentai เขา เล่าว่าแค่เป็นเกราะโบราณ เป็นสมบัติโบราณเฉยๆใช่ไหม แต่ว่าในของ Power Ranger เนี่ยจะมีการเล่านะฮะว่าเกราะอันเนี้ยมันมายังไง แล้วก็ ใครเคยใส่บ้างนะฮะ เพราะว่าคนที่ใส่เกราะอันเนี้ย เยอะมากๆ น่าจะหลัก เกือบถึงหลักสิบอะ ซึ่งฝั่ง Super Sentai ไม่มี แต่ฝั่ง Power Ranger มีนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้รอ ดูกันเนาะว่าจะมีอะไรบ้าง ไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ Spinning Blade นะฮะ ควง Dragon Dagger โจมตี โอ้โห โกด้าคนนี้เล่น ใช้ได้เลยฝีมือเล่นโกด้า โกด้าเล่นยากนะฮะ ถามผมนะ เพราะถ้ามัน มันเบที่สุดในบรรดาตัวละครแล้วมั้ง ฟัน ตบ กระโดดถีบ มีอยู่เท่านี้ แพ้อีกแล้ว โอ้ my god เดี๋ยวมาลองดูอีกสักท่าหนึ่ง แล้วกันเนาะ สักตาหนึ่ง ถ้าไม่ได้ก็จบแล้ว ชนะตาเดียวนะฮะวันนี้ เล่นสี่ตาชนะตาหนึ่ง สุดยอดไปเลย ผมว่าผมก็เล่นเกมบ่อยนะ แต่ทำไมฝีมือดีสู้เขาไม่ได้ไม่รู้ สงสัยอยู่ที่ พรสวรรค์มั้ง จับจังหวะ ไม่คล่องเท่าคนอื่นเขานะฮะ เกมนี้ ใครไออ่านสรุป comic โกโก้ Power Ranger บ้าง ถ้าใครอ่านแล้วเนี่ย ตรงนี้จะมี spoil นิดหนึ่งนะฮะ คือตัวของ ทีนี่เนี่ยเขา แอบชอบเจสันอยู่ ซึ่งไอ จังหวะชอบกันเนี่ย มันมาจาก moment น่ารักน่ารักที่อยู่ในทีวีซีรีส์ที่เป็นการ ถ่ายเก็บเอาไว้เบื้องหลังนะฮะ ซึ่งทาง แฟนของไอ้ comic เนี่ย ทางผู้เขียนเขาก็เอามาต่อยอดตรงนั้น เพราะว่ามันเป็น moment ที่ดู เออ ก็น่าจะมาใช้ประโยชน์กับในของ comic ได้นะ ก็เลยมีการมาใช้นะฮะ ซึ่งก็ ผมก็ชอบ moment คู่นี้นะ จริงๆผมเชียร์ทีนี่กับบิลลี่นะฮะ ซึ่ง กลุ่มนี้ห้าคน ทีนี่เนี่ย อุ้ย โอ้โหโมเดโมโดนเลย แพ้แล้วนะฮะ แพ้สามตา เมื่อกี้ที่พูดค้างไว้ก็คือ ที่นี่เนี่ย ถ้าใครเคยอ่าน spoil นะฮะ ในเพจก็คือเขาเคยคบกับเจสัน แล้วก็เคยคบกับแซกด้วย แต่ไม่เคยคบกับบิลลี่เลยนะฮะ ทั้งทั้งที่คู่เนี่ยเขาน่าคบกันมากเลย ในทีวีซีรีส์เนี่ยมันทำให้ moment แบบเขาเข้าใจกันนะเป็นเพื่อนซีที่เข้าใจกัน น่าจะมีแบบ moment แบบชอบกันบ้าง แต่ว่าดันไม่เคยทำ แบบนั้น กับในทีวีซีรีส์หรือว่าใน comic เลยนะฮะ ก็จบแล้วนะฮะกับการเล่นเกม Power Ranger Legacy War ในวันนี้กับตัวของ อ่า Sabertooth Tiger หรือว่าทีนี่ขวานนั่นเองนะครับ ผมฝีมือไม่เก่งแล้วนะฮะ ถ้าใครเล่นแล้วเห็นผมเล่นแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันไม่เก่งหรือเปล่าอันนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมพยายามแล้วจริงๆ ผมก็เล่นแทบทุกวันนะ แต่ว่าทำไมฝีมือไม่ ไม่คล่องเลย มันจะคล่องเป็นบางตัว ไม่รู้ทำไม ต้องเป็นสายแบบตีไกล ส่วนเคาน์เตอร์ บางสายบุก ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็ ชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมกันได้นะฮะ อยากให้เล่นตัวไหนต่อเนี่ย บอกได้นะครับ เพราะว่า มันก็ เลือกเล่นเฉพาะตัวที่มีอะเนาะ ยกเว้นตัวที่ออกมาใหม่อะไรเงี้ยก็จะมามาเล่นให้ดู นะครับอย่างตัวเดนเนี่ยเคยเอามาเล่นให้ดู เป็นท่าของแต่ละท่าไปแล้วว่าเดนเขามีอะไรบ้าง แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปเล่นให้ดูหรอกนะครับ เพราะว่าอันนั้นก็เหมือนกันนะฮะอันนั้นก็แพ้นะฮะ เล่น เล่นไม่เก่งเลยนะครับ ก็ จบแล้วนะฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะฮะสำหรับวันนี้พระบรมเจ้าทอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ